มันกี่เดือนกันครับถึงจะเริ่มเก็บผลผลิตครั้งแรกประมาณหกถึงเจ็ดเดือนครับหกเจ็ดเดือนเก็บครั้งแรกอ่ะที่เก็บไปนะได้ผลผลิตเท่าไหร่ครับได้แปดสิบถุงครับแปดสิบถุงนี่มันกี่กี่กิโลกันครับแปดแปดร้อยครับแปดร้อยกิโลครับครั้งแรกนะครับครับพี่โอ๋ปลูกครั้งแรกไก่การปลูกมาแล้วก่อแล้วรู้จักคู่หูเนี่ยครั้งแรกเมื่อไหร่ครับเพื่อนเพื่อนบอกครับเพื่อนปลูกแล้ว มาบอกให้บ้าพิษผลิตภัณฑ์นี้ดีครับพอเราปลูกไปกี่เดือนแล้วก็พอมาบอกปลูกประมาณสามเดือนครับสามเดือนเขามาบอกครับเราเราเรารู้สึกยังไงากับการก็อยากอยากลองครับอยากลองเามาฉีดครับฉีดฉีดดอกครับฉีดตามดอกใบเบยพ่นไหมพ่นเหมือนกันครับพ่นใบด้วยครับอัตราส่วนยังไงครับในที่ห้าละห้าไร่สองพันต้นเนี่ยใช้ถังพ่นถังยี่สิบลิตรไข่หนึ่งช้อนครับหนึ่งช้อนครับแล้วก็ตัวไข่ตัวซานนะครับ นป่งช้อนโต๊ะครับต่อน้ำยี่สิบลิตรครับครับพ่นทีห่างยังไงครับตั้งแต่เริ่มปลูกมาสิบวันครับสิบวันต่อครั้งสิบวันครั้งครับทุกตลอดมาจนเก็บเกี่ยวเลยครับถูกไหมครับโรคมะละกอพื้นบ้านของศรีสะเกดเนี่ยมันมีโรคอะไรบ้างครับโรคโคนเน่าครับรากรากมันเน่าครับรากรากเน่าเป็นน้ำเยิ้มๆนี่หรือครับครับมีบ้างไหมครับมีสักต้นสองต้นไหมในแปลงของเราน้อยครับน้อยมีมีไม่มากครับไม่มากครับ เห็นผลครั้งแรกจากการฉีดคืออะไรครับดอกไม่ร่วงครับพราดอกไม่ร่วงแล้วอันที่สองที่เเพราะเห็นคืออะไรมันติดลูกครับมันติดลูกครับทุกลูกนี่ไม่มีร่วงเลยครับเราเก็บครั้งแรกเมื่อตอนหกเดือนใช่ไหมครับครับผมมะละกอเนี่ยเราจะเก็บกี่วันครั้งสิบห้าวันครับสิบห้าวันครั้งประมาณสิบห้าวันครับครับอายุไขของมะละกอเขากี่เดือนกี่ปีกันครับประมาณปีกวบเก็บมากี่ครั้งแล้วครับ สามครั้งครับเก็บมาสามครั้งครับผมรวมผลผลิตที่หลังจากใช้คู่หูเนี่ยสามครั้งเนี่ยรวมกันได้กี่กิโลครับได้ประมาณสิบตันครับสามครั้งรวมแล้วได้สิบตันที่ตลาดเขาพอเขาซื้อเนี่ยเขาเขาบอกไปว่ามะละกอเราเป็นยังไงผกว่าลูกสวยครับลูกสวยครับน้ําหนักดีครับเราหนึ่งลูกเนี่ยที่ส่งตลาดเนี่ยน้ําหนักเท่าไหร่ครับประมาณโลกว่าครับโลกว่าครับถือเป็นที่ตลาดต้องการครับผม พี่โอครับผมขออนุญาตถามพี่โอแบบเมื่อก่อนนะครับตอนที่พี่โอปลูกมะละกอครั้งแรกเนี่ยพี่โอก็ใช้ปุ๋ยทางดินด้วยใช่ไหมครับครับผมปุ๋ยทางดินเนี่ยมันส่วนใหญ่เขาใช้เป็นสูตรอะไรครับสูตรเสมอครับสูตรเสมอนะครับครับผมและพี่โอใช้ทั้งหมดเนี่ยห้าไร่เนี่ยกี่กระสอบครับประมาณห้าถึงหกสอบครับห้าถึงหกกระสอบปีเสหกกระสอบกันแล้วกันครับหกกระสอบห้าไร่นะครับแล้วหลังจากมาเจอคู่หูเนี่ยพี่ใช้ปุ๋ยทางดินไปกี่กระสอบครับ ตอนนี้สี่กระสอบครับตอนที่สี่กระสอบครับสี่กระสอบกับคู่หูแล้วก็มีพวกฮอร์โมนอะไรไหมครับอ๋อไม่ไม่ได้ใช้ครับไม่ได้ใช้เลยครับคู่หูล้วนๆครับครับผมอ๋อขนาดนี้มั่นใจขนาดไหนครับในการที่ใช้คู่หูครับมั่นใจครับจะเก็บครั้งต่อไปครับผมคาดว่าผลผลิตเราจะเพิ่มขึ้นไหมครับดูแล้วน่าจะเพิ่มขึ้นครับน่าจะเพิ่มขึ้นมาเราจะเก็บได้สักกี่ตันครับคาดการคาดการณ์ว่าประมาณแปดตันครับ ครั้งต่อไปครั้งต่อไป8ตันครับครับผมให้ได้สามครั้งรวมกันได้10ตันคร,ครับผมนี่ครั้งต่อไป8ตันดังนั้นพี่น้องเกษตรกรครับวันนี้ก็คงจะได้รับความรู้นะครับในการดูแลแล้วก็ปลูกมะละกอเพื่อการค้าในการทําส้มตําให้กับพี่น้องทั่วประเทศพี่โอ๋ครับอยากให้พี่โอ๋ได้บอกความมั่นใจกับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมะละกอพันธุ์พื้นเมืองโดยเฉพาะพื้นเมืองแบบสีสเกตของเราและก็พื้นเมืองอื่น ตลอดจนสายพันธุ์อื่นๆคู่หูมันไปช่วยเขาเร่างไรครับเรียนเชิญครับก็มันช่วยให้การเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นครับลูกสวยติดดอกดีครับผมพอลูกสวยติดดอกดีค,ครบถ้วนนะครับ<ม>ย้ํากี่ครั้งก็ต้องเป็นอย่างนี้ท่านทั้งหลายครับผู้ที่รักอาชีพการเกษตรโดยเฉพาะมะละกอวันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปดีๆจากพี่โอได้บอกกล่าวให้กับพี่น้องทั่วประเทศว่ามะละกอนั้นท่านดูแลง่าย โดยเฉพาะการใช้คู่หูมหัศจรรย์เวอร์เพนเวอรกโดซานแล้วก็สามารถเพิ่มผลผลิตติดดอกน้ำหนักดีนะครับตลาดต้องการถือว่าเป็นประโยชน์จริงๆครับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณพี่โอเป็นอย่างสูงครับที่ได้ให้ความรู้กับพีบ่น้องเกษตรกร